ตอนนี้กำลังอยู่ตรงฝายน้ำล้นเล็กๆ ที่เราสร้างมันขึ้นมานะคะ หลังจากที่มาลอกคลองนะคะ ลอกเก็บกวาดกิ่งมงกิ่งไม้ใบมงใบไม้ให้ไหลไปตามน้ำ วันนี้สะอาดขึ้นจ้ะ บรรยากาศรวมๆก็คือหมอกหนานะพี่น้อง อากาศนี่เย็นตลอดเลยจ้ะ ก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกจ้ะ มาเก็บความสดชื่นมาฝากพี่น้องกันจ้ะ เดี๋ยวพาลงไปชมด้านล่างกันจ้ะ จ้ะเมื่อวานนี้ตรงนี้มองไม่เห็นน้ำเลยนะคะ เพราะว่ามีใบไม้แล้วก็กิ่งไม้แห้งมาปิดกั้นค่ะ หลังจากที่มาเก็บกวาดแล้วก็จะน้ำไหลสะดวก ตอนนี้หมอกหรือฝนก็ไม่รู้ ตกเป็นเม็ดๆเลยค่ะ หอมกวาดลงไปด้านล่างเลยนะคะ ไปเปิดทางน้ำให้ด้านล่างนู้นนะคะ ให้น้ำเขาไหลไปสะดวกจ้ะ เพราะด้านล่างนู้นก็จะมีดอกไม้สีเหลือง มาลอกคลองทำความสะอาดลงไปด้านล่างนู้นเลยนะคะ เพราะว่าเปิดให้น้ำเขาไหลสะดวกจ้ะ เขาจะได้ไม่ขังไม่โอ่กันอยู่ตรงนี้ให้ใบไม้มันเน่านะคะ ด้านล่างโน้นอีกไม่นานค่ะ ดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้น้ำจะเต็มไปหมดแล้วจ้ะ อากาศชุ่มชื้นจ้ะ ดูค่ะ เห็ดต่างๆก็เกิดขึ้นตาม ตอไม้อย่างเงี้ยค่ะ จะอีกไม่นานจ้ะดอกวีสีป่าจะเต็มผืนป่าเลยนะคะ เต็มแถวนี้เลย เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มาเดินเก็บเอากิ่งไม้แห้ง ที่เขาร่วงหล่นลงมานะคะ หอมก็เอาไปวางไว้ตามเขตแดนพวกนี้จ้ะของทุกๆปีนะคะ เบี้ยดอกไม้ก็กำลังขึ้นจ้ะ จะแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นเหมือนกับถั่วงอกอะค่ะ เต็มผืนป่านะพี่น้องที่เราเดินอยู่นี่ก็เหยียบไปเยอะเหมือนกันค่ะ แต่มันมีเยอะก็ไม่เป็นไรหรอก ก็มากวาดเอาใบไม้แห้งที่มันทับถมกันแน่นๆน่ะนะคะ กวาดให้ เบี้ยดอกไม้เขาให้มาถูกแสงแดดนะพี่น้องเนี่ยคือแบบเนี้ยเต็มผืนป่าแล้วค่ะ เขาก็จะมีทั้งดอกทั้งใบ ค่ะ ค่ะ แบบเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เบี้ยเต็มเลยค่ะ อากาศปิดจ้า อากาศสดชื่นมากนู่น ในสวนแสนสุขของเรานะคะ หมอกหนาเลยจ้ะ เดี๋ยวเดินลัดเลาะจากสวนสร้างสุขเนาะ ขึ้นไปสวนเปี่ยมสุขจ้ะ คือเวลาเราก้าวเท้าเราก็จะเลือกเหยียบตรง รากไม้แบบนี้นะคะ รากไม้แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่เหยียบเบี้ยดอกไม้มากเกินไป ที่ไม้กั้นเอาไว้นี้คือส่วนด้านในเป็นดอกไม้นะคะ ดอกสีเหลืองจากเขาก็เริ่มแตกใบขึ้นมาแล้วนะ กั้นให้เป็นหนองน้ำเอาไว้ เมื่อก่อนนี้คือตรงนี้จะเป็นที่เก็บกิ่งมงกิ่งไม้ซากปรักหักพังนะ ก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดลอกคลองขึ้นมาตั้งฝายใส่สะพาน เพื่อเป็นจุดรีวิวให้กับพี่น้องนี่แหละจ้ะ จมูกเย็นเจี๊ยบเลยจ้า สูดโอโซนเข้าปอดลึกๆพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกธรรมชาติบำบัดจ้ะ ตอนนี้ก็ข้ามทางเข้ามาในสวนเปี่ยมสุขนะ จากตรงนี้เป็นป่าดงดิบแบบว่าถิ่นหมูป่าน่ะ ก็มาอยู่กับคุณแลมโบ้ก็มาตกแต่งแผ้วถางตัดแต่งต้นไม้ให้เป็น สวนแบบว่าเดินพาชมได้สบายแบบนี้แหละ เนี่ยค่ะ แล้วก็ มาเก็บกวาดเขา เนี่ยใบไม้ยังดูชุ่มช้ำอยู่เลยค่ะ เพราะว่า ก่อนที่จะมาเก็บกวาด จนมือพอง <laughs> ก็ตรงนี้ก็ปิดกั้นน้ำเนาะ กันอยู่จ้ะ น้ำไม่ไหลไม่ไหลสวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไป ชมในสวนนะคะ สวนเราก็จะเข้าไปในสวน แสนสุขของเราจะเข้าไปในประตูลับแลนะคะ เพราะอะไรถึงเรียกประตูลับแล เพราะว่าเรามาอยู่กับคุณเลมโบ้ตั้งนาน ถึงได้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นทางออก เราก็มาช่วยกันตกแต่งซุ้มขึ้นมาเพื่อเป็นซุ้มกุหลาบ ดอกโพธิ์ลินยานะคะ ถ้าแสงแดดมานี่แบบว่าเขาก็จะ เริ่มบานทันทีเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่เริ่มมาแล้วค่ะ ขนาด หิมะพึ่งหมดไปนะ คือหิม โพธิ์ลินยาหรือว่าดอกดารารัตน์นะคะ สเนอร์ดรบดอกหยดหิมะจ้ะ มอสเกาะก้นหินแบบสดชื่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปดู ดอกทิวลิป เบี้ยดอกทิวลิปกันจ้า หิมะลดแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างจ้า โอ้แทงหน่อขึ้นมา แล้วพี่น้อง ค่ะนี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะ เริ่มเห็นใบแล้วจ้ะ ทิวลิปหรือว่าทูโพลนนะคะ จ้ะนี่นะคะ นี่ค่ะโอ้โหหน่อแข็งก็คือเรามาถมดินเขาไว้นะ เอาดินขุยตุ่นมาใส่ให้เขาจ้ะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ ดอกทิวลิปหลากหลายสีก็จะเบ่งบานมาให้พี่น้องได้ชื่นชมจ้า ชื่นใจชื่นใจ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่เกิดเอฟเฟกต์ใช่ไหมต้องดูใกล้ๆเนาะเนี่ยค่ะ อ่ะแบบเนี้ยจ้ะ หน่อทิวลิปนะคะ ก็แบบเนี้ยจ้ะเนี่ยเห็นไหมคะ หู นู่นนู่นนู่นอุ้ยนู่นนู่นนู่นขึ้นมาเพียบเลย เห็นหรือเปล่าเนาะนั่น ให้ดูนี้ใกล้ๆนี่ค่ะ อย่างนี้เลย โอ้ยพี่น้องชื่นใจชื่นใจ มองไกลๆมองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะไปใกล้ๆเลย ตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ อย่างนี้นะคะ นี่โอ้ นู่นค่ะ มาเพียบเลยพี่น้อง ถ้าแสงแดดมานะ เขียวขจีแบบสดชื่นเลยทีนี้ กุหลาบพันปีค่ะ ก็ช้ำไปเยอะจ้ะ หิมะยังไม่จางนี่นะคะ สะระแหน่ หอมป่าค่ะ เกรดเลิก สตรอเบอรี่จ้ะ เริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ ก็ได้มาทำความสะอาดบ่อปลาด้วยนะคะ ดึงใบไม้เน่าออกค่ะ แล้วก็ปล่อยน้ำลงให้ลูกๆ ค่ะ วันนี้น้ำใสแล้วจ้ะ มองเห็นลูกๆตัวแดงเลยพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ นี่คือมาทำความสะอาดให้เขาแล้วนะ เป็นน้ำที่สะอาดแล้วค่ะ ดึงเอาใบไม้เน่าออกนะคะ ใบไม้เน่าที่มัน อยู่ทั้ง ใต้น้ำแล้วก็ริมๆจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำที่สะอาด ค่ะรอให้อากาศดี เดี๋ยวบัวเขาก็แตกขึ้นมานะคะกอกกกอผือพวกนี้ก็เริ่มจะ มีใบเขียวขึ้นค่ะ ให้เขาได้เป็นร่มเงาในช่วงฤดูร้อนจ้ะ เดี๋ยวไปแอบดูลูกๆกันหน่อย นี่ค่ะนี่ค่ะดูลูกๆค่ะ ตัวแดงอยู่นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ถ้าไม่มีหิมะปกแล้วก็ไม่ได้มีช่องแค่ โผล่ขึ้นมาหายใจเขาไม่เป็นไรนะ เพราะว่านกมาเงี้ยเขาก็ซ่อนตัวอยู่ใต้กอบัว อยู่ใต้กกใต้ผือจ้ะแต่ที่เขาโดนจิกก็เพราะว่ามันมีช่องให้หายใจอยู่นิดเดียว แล้วเขาก็โผล่ขึ้นมาหายใจนกก็ยืนอยู่บนหิมะแข็งๆอ่ะที่เป็นน้ำแข็งมันก็จิกเอาค่ะ นี่เป็นละอองฝนเล็กๆอยู่นะคะ หัวเปียกหมดเลยค่ะหอมอ่ะ <laughs> เพื่ออยากจะทำคลิปให้พี่น้องได้ชมเนี่ย พี่น้องขาดู เขายังไม่กินเหยื่อนะคะ เขาจะไม่กินเหยื่ออยู่ประมาณ 3-4 เดือนน่ะ ในช่วงฤดูหนาวอย่างเงี้ยค่ะ พออากาศเริ่มอุ่นให้เขาขึ้นมาอาบแดดอยู่ด้านบนเนี่ยก็เริ่มกินเหยื่อละ ฝนลงเม็ดหนาแล้วค่ะ ตอนนี้ หมอกนะคะ หมอกหนาจ้ะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจแล้วก็มารับ ความสดชื่นไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ